เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official หรือว่า เอฟ ซี หลาน้อยอุ้งอิงครับ นี่เลยเบิกย่ามครับเข้าบ้านนี่มาตรวจงานครับแต่มาเบิกงานมุงหลังคาของ ห้องน้ำ ที่พี่น้อง เอฟ ซี ซอยกันบริจาคเงินเข้ามาแล้วครับ กับบ้านสาวน้อยกับคุณแม่ เอา ไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านหรือไม่ไงนี่
นึกว่าวันนี้มีช่างมาทำงาน ก็เลยจะมาดูมาทำคลิป
เขาไปเมื่อกี้นี่มาวัดสังกะสีแล้วหลังคาแล้วงามบ่โอ้บักงามเลย
สวยมากเลย
ขนาดไหนยังไม่ได้ใส่
ขนาดอันนี้มีแต่โครง
หลังคาไหม บักงามเลยวะโอ้บอกมาแล้วขนลุกแทบช็อก
เออ สวยสวยสวยบ้านเราไม่มีเลยเนี่ย
บ่มีดอกในโลกนี่ในประเทศมันแพงนี่
เออ มันจะเหมือนเหมือนเขาทำแบบบ้านเรือนไทยทรงเรือนไทยหลังคาน่ะ
อืม เมืองในโครงสร้างก็งามเลยไหม
ใช่ใช่ใช่
ดีใจน้ำผู้ประสานงานอยู่ดิ
บ้านนี้ บ้านนี้เฮากะ อ่าสิเฮ็ดเป็นโตมันขึ้นเป็นบ่เป็นโตเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกของผู้หญิงผู้ชายประมาณกี่ห้องอ่ะ
แมน แมน สิบห้องข้างละสิบห้อง
สิบห้องหรือยี่สิบห้อง
ข้างละสิบห้อง
ยี่สิบห้องผู้หญิงผู้ชายข้างละสิบห้อง
เออ
โอเค แล้วเราต้องทำ
อันนี้ออกแบบโดยป๋าอำนาจเหรอถาปนิกโอ้โหถาปนิก
เออ
ออกแบบโดยป๋าอำนาจเขียนแบบโดยช่างเสนี
เออ
โอ้โห
เออ
เพื่อนเลิฟค่อย
แบบเงินน่ะ
อืม
เงินก็มาจาก เอฟ ซี พี่น้องถวายกัน
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเอาไป
แปลมาไปถวายเพี้ยนน้ำกันมาไป
ไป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 
ถาปนิกอำนาจนามวงศาโ
ไปขี้ไป
เออไป
อ้โห
เป็นคนออกแบบเขา
ไป
ไอเดียไอเดียไอเดียเจ๋ง
อ๋อไปไปไป
ไก่ไล่
อยู่
โอ้โอ้ย โอ้ย เอียง โอ้ตายมึงพี่น้องงามบ่ครับ อ่าจะเห็นโครงสร้างนี่ก็ตางามตาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมว่าบ่มี โซนนี้นี่ห้อง ผู้เจ้าเข้าใจบ่ว่าเป็นหลังคาห้องน้ำครับอันนี้มันเป็นหลังคาแบบ พี่น้องเบิ่ง เป็นทรงไทยเลยครับ ทรงไทยโค้งเพิ่นน่ะเพิ่นดัดโค้งจบไม่เจ้าเบิ่งดู เบิ่งมุมโค้งมุมนี้ สวยงามน้ำบ่ต้องครับ ละล้านตาการตาครับฟังนี่ เบิ่งพี่น้อง บักใหญ่เลยครับโอ้โถบ่ เบิ่งเบิ่งจังหวะโค้งพี่น้องโอ้ยงามบ่พุ่น มื้อนี้ได้เลิกเบิกยามแล้วก็มาพา เฮกับเขามาถวายเพลเพิ่นครับหลวงพ่อหลวงเพิ่นอยู่สี่องค์ ก็เลยเพิ่นสิพาเพิ่นไปสู่ถอดเบิ่งพี่น้อง ใส่นี่เบิ่งจังหวะมุมนี้แฮงงามครับโอ้ยถือขี่ตะเวน ห้องน้ำที่พี่น้องซอยกันถวายออก เงินจตุปัจจัยเข้ามาแล้วครับพี่ครับ ห้องน้ำยี่สิบห้องพี่น้องข้างละ ข้างละ สิบห้องฝั่งซ้ายฝั่งผู้หญิงฝั่งพี่ ฝั่งผู้หญิง โครงการนี้เป็นโครงการระยะยาวเลยพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ <laughs> ทุนเฮาก็เริ่มสิห้อมแล้วครับก็เลยขอพี่ขอน้องอีก นิดนึงล่ะครับพูดนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งฟังพี่ กว้างครับขึ้นหลังคาแล้วโอ้ย แต่งานสง่าแห้ง คันสูงกว่านี้นิดนึงอ่ะคือสีงามครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ รับรองว่าสวยแน่นอน ขึ้นโค้งขึ้นหยังเพิ่นก็ขึ้นได้ดีนะฮะ ห้องน้ำของ พี่น้องประชาชน เอฟซีสาวน้อยเป็นแพงกับบ้านสาวน้อยซอยกันออกนะครับนุ่มโจอนุนุชสามนาแม่สุภาพจิรพันธ์ กับเอฟซี อีหลาน้อยอุ้งยิงบ้านหักอุ้งยิงบ้านหักนั่นบ้านหักนี่นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อเดี๋ยวกันสิได้ขอน้ำพี่น้ำน้องอีกคือเก่าแหละครับเพราะว่าตัวนี้งบประมาณมันห้อมแล้ว เอาก็สิเฮ็ดไปอีกเทื่อนึงตัวนี้ ก้อนหนึงกันนี่แหละครับมาจบอยู่ประมาณ ว่ามันถึกๆเด้อครับนี่เบิดแล้วจะลบสุขาภิบาลก็ว่างไปเบิดแล้วครับพุ่นข้างล่าง เมืองขับว่างทอว่างระบบไปเบิดแล้ว ทั้งพุ่นที่เป็นโถเหี่ยวครับ สิบโถ อันนี้เป็นห้องแต่ละห้อง ผู้เกือครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิพายางเข้าไปเบิ้ง ไอ้เพี้ยนที่หลวงพ่อเกลำพันธ์เอาแตงเพี้ยนแตงหยังมา ให้เพิ่นฉันภัตตาหารเพล เห็นบ่ เบิ่งครับงามบ่เออในมุมนี้ได้ได้นี่เห็นบ่ครับพี่น้องเบิ่งดู อันนี้เป็นมุกมุกย้อนออกมาดิ มุกจ่วออกมาแล้วเราก็เฮ็ดดีเลยฮะสร้างไหม โอ้ฝีมือฝีมือ ยอมรับฝีมือเราเลย จับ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  จับเหรอพอจับเหรอพอ อ๋อ ดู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  ดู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  คุณครับยื่นยื่นใช้ค่ายื่นออกมาข้างละเมตรห้าสิบครับ ฝั่งนี้เมตรหกสิบครับเพื่อ มันที่บ่ได้นั่นเนาะเอาพี่น้องเขาไปเบิ่งวัดกัน หลวงพ่อเพิ่นกำลัง ฉันเพล องค์พระใหญ่ใจกลางบึงครับ วัดโนนอ้อมแก้วครับ วัดในสาขาของวัดไต่ชัยมงคลพระอาจารย์ มงคลชัยชัยคุณ เป็นพระครู่อยู่นี่แหละครับพระเจ้าอาวาส นี่ครับเพราะว่าบุญเดือนสามเดือนสี่นี่คือบุญ เขาจี้นะครับ หรือบุญประจำปีของตำบลแพงเฮานี่ศูนย์รวมจิตใจของพี่เขาน้องกสิมาเฮ็ดอยู่นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง พี่น้องก็สิไปเห็นโอ้ยงามงามคนลุกคนลุกโอ้ย ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับเบิ่งอันนี้เจดีย์เพิ่นกะ เสร็จแล้วครับ เจดีย์ใหญ่ข้างพระองค์พระใหญ่ อ๋อเสร็จแล้ว เหลือแต่เป็นรอเพิ่นเฉลิมฉลองแล้วครับ พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเฉลิมฉลองพร้อมกันหรือเพียงล่ะ โอ้ยป่านมันสิแล้วง่ายเนาะสันดอก ผมก็เลยว่าจังซั่น พี่น้อง องค์พระใหญ่ใจกลางบึงคุณครับ สวยป่ะพี่น้องคุณครับมุมนี้ไหม สวยมาก เพิ่งครับ งบประมาณที่ได้น้ำพีน้ำนองก้อนแรกนะครับกับ บ้านสาวหน่อยพ่อแม่สุภาพนุ่มโจน้องนุชปาอำนาจจิรพันธ์ หามาได้ยอดแรกเป็นรอดประมาณสี่แสนต้นๆครับตัวนี้ก็ได้ซ้ำนั่นแหละครับ ระบบเทศสุขาภิบาลกับระบบนั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหลือเท่าใด เดี๋ยวถ้าเบิ้งวิธีการตกแต่งครับเพราะว่ามันต้องใส่งบประมาณในสูงครับเพราะว่า งานมันเป็นงานฝีมือเนาะงานปัญญา งานส่งลงส่งส่งไทยมันก็เลยใส่ใส่ความชำนาญการพิเศษตั้งสร้างหมดแล้วครับเพราะว่าคันเป็นโมเดิร์นธรรมดามันก็สิว่าเปลืองบ่นี่ครับแต่ว่า อันนี้เป็นบ้านทรงไทยทรงหยังเขาเจ้าเฮ็ดดีดีพี่น้องเอ้ย นะครับเอาเขาไปเบิ่งศาลา ข้างในกุฏิเพิ่นหลวงพ่อกำลังสันเพล นะครับ พี่น้อง ที่ว่าฟังเรื่องเรื่องบุญเขาบุญเขาจี้เนาะหรือบุญทำขวัญเขาอยู่นี่เพิ่นสิเอาเขามาห้อมกันอยู่นี่นะครับมาห้อม พี่น้องปูละปุ๋ยสองปุ๋ยสามปุ๋ยบัดนี้กองเป็นพะเนินกองอยู่หน้าหลวงปู่นี่ครับ เราก็ทำพิธีสู่ขวัญเขา ทุกปีครับ บุญเขาจี้ว่าไงบุญเขาจี้ พี่น้องตำบลแพงนี่ที่มาตุ่มมาห้อมกันอยู่นี่บ่ได้พี่น้อง คือบุญเขาจี้เฮาเนี่ย เป็นบุญศูนย์รวมทางจิตใจของ หลวงพ่อ พระอาจารย์ ของพระครู่ท่านพระครู่นี่แหละครับพระอาจารย์ถนอมเนาะชื่อเหรียญเล่า ถนอมรักษาเคนเรียกว่าพระอาจารย์มงคลชัยชัยคุณ นะครับ เดือนสามนะครับปีนี้เพิ่นได้เดือนวันที่เท่าใดบุที่ว่ามันเดือนนี้ติ พูดแล้วครับผมกำลังสันเพลอยู่ ไป เมื่อใดหลวงพ่อ เมื่อใด ห้ากุมภานั่นเห็นว่าพี่น้องวันที่ห้ากุมภาสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> บุญกุ้มขอใหญ่ครับบุญขอกี้ประเภทนี้บ้านเฮา วันที่ห้ากุมภา ได้มือแล้ว นะครับพอดีนายแม่เพิ่นมาถ่ายคลิปพอดี เพิ่นมาเสวนา รับศีลรับพรนำกันตัวเฮา เอ้า อุ้ย
อย่านะอย่านะเดี๋ยวเดี๋ยว
แทบช็อก
เดี๋ยวมีเรื่องฟ้องเจ๊ลำพันธ์อยู่เดี๋ยว ทำฟ้องอยู่นะ
แทบช็อก
มีคดีนะ
ครับนายแม่มาแล้วครับ
อ่ามี
ตั้งผลกับพระอาจารย์เป็นกำลังสิ ฉันเพลภัตตาคารเพล นำกัน บุญเขาจี้ปีนี้ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะ เดี๋ยวครับบนศาลา เจ้าได้ผู้ใดมางานพญาสวงไม่ใช่สวงคือเขาบ่ ยังไม่สวง เอาเราสิไปแสดงหนังอยู่ เราไปเล่นหนังคุณนะครับงามมาครับใส่ศาลา อันนี้ครับที่แรกเจ็ดฝ่านี่ครับปามนาดมาซอย เห็ดซอยยังคุณนาฬิกา โอ้ อันนี้คือปามนาดมาเฮ็ดได้ครับ ลงทุนลงแรงกับ คุณแม่สุภาพกับนุ่มโจ ผีไพ่ พอสงกรานต์ยังอยู่ครับสังพอยังอยู่ตอนนั้นบอกมาแล้วคิดหอดพอเนาะโอ้ย พี่น้องสวยป่ะครับ ใต้กุฏิเพิ่นนี่ครับใต้กุฏิเรือศาลาเพิ่น เป็นทรงไล่ไม้ครับจะเป็นฝ้าได้ครับฝ้ายิบซ้ำเพิ่นขึ้นไล่ไม้เอง สวยงามครับพุ่นนะ เอาพี่น้อง เจอกันไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปซ้ำนี้เนาะ จังพอกันไหมเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ นะตอนนี้ว่าอัปเดตเรื่องสถานการณ์ฮอดถึงไหนแล้ววัดโนนอ้อมแก้วห้องน้ำที่พี่น้องซอยกันถวายจตุปัจจัยเข้ามาแล้วครับเอาเจอกันไม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปซ้ำนี้ พอไม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ